นี่น้องแจมขับรถนะครับ ทุกอย่างแล้วนะครับ
ที่ไม่มีเธอ ก็คงจะดีถ้าเธออยู่ตรงนี้ ก็คงจะดีถ้า
เราจะมาลองทานกัน
เป็นไงบ้างครับ
เปียกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โจครับ
มินค่ะ
อยู่ที่ BNCRecords เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะพาไปดูนะครับ มีอัดเพลงตอนเช้านะครับ ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ตอนเช้านะคะ เราอัดเพลงไปนะคะ ชื่อว่าเพลงแมวฉันถามค่ะ
อยู่ตรงนี้ก็คงจะดีถ้าเรานั้นได้เจอ ทุกวันแค่มีเธออยู่กับฉันคุยกันทั้งคืน ฝนตกคิดถึงเธอ
ไม่ต้องหน่วงเลย
อันนี้จะโดดลงนี้ปะ
ใช่ใช่
คิดถึงเธอ
แล้วก็ขึ้นมา
ทุกเวลาก็คิดถึงแต่เธอ
เออ
ก็คงจะดีถ้าเธออยู่ตรงนี้ ก็คงจะดีถ้าเธออยู่กับฉัน ก็คงจะดีถ้าเราอยู่ด้วยกัน มันทรมานตอนที่ไม่มีเธอ ก็
ครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิดีโอกันสองเพลงนะครับ ก็คือเพลงแมวฉันถาม แล้วก็ยังจำไม่เคยลืมเลือนครับ ซึ่งคนถ่ายก็คือเจ้าของเพลงนะครับ <laughs> แล้วก็วันนี้เราจะไปกันที่ไหนนะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะขับรถนะคะ ไปไม่ไกลมากเนาะ เราจะข้ามไปที่ชลบุรีใช่ไหมคะ
ที่ไหน ไปหาดบางเสร่นะครับเดี๋ยวจะไป
ค่ะ ไปถ่ายคลิปกัน
รับน้องสันกับรับน้องบาร์ด้วยนะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ค่ะ เจอกันค่ะ
โอเคครับ นี่ อันนี้น้องแจมขับรถนะครับ ทุกอย่างแล้วนะครับ <laughs> อร่อยไหมน้องมิ้น
อร่อยค่ะ
โอ้โห
เราจะอิ่มก่อนถึงแล้ว
เออ
ก็คงจะดีถ้าเธออยู่ตรงนี้ ก็คงจะดีถ้าเธออยู่กับฉัน ก็คงจะดีถ้าเราอยู่ด้วยกัน มันทรมานตอนที่ไม่มีเธอ ก็คงจะดีถ้าเธออยู่ตรงนี้ ก็คงจะดีถ้าเรานั้นได้เจอ ทุกวันแค่มีเธออยู่กับฉันคุยกัน
ถึงแล้วนะครับ อันนี้น้องน้องสันน้องสันน้องบัส ครับสวัสดีครับ น้องบัสหลบใส่ เออ คนเราเนี่ย โอ้โห กำลังกำลังกำลังทำอะไรวะเนี่ย
ในเวลาที่เธอกอดฉัน อยู่คนเดียวก็คิดถึงอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
อะไรก็
Beeb nom ค่ะ
ร้านร้านอยู่ที่ไหน ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่สัตหีบค่ะ บางเสร่
โอเคครับ
ใช่
ขายอะไรบ้างครับ
ก็จะมีกาแฟค่ะ แล้วก็เค้กที่ร้านจะเป็นเค้ก homemade เลยนะ
หลายอย่างเลยครับ
โอเคครับ
คะทำเองหมดทุกเมนูเลย
กาแฟเราต้องกินเองนะครับ
ทำเองกินเองใช่ไหมครับ
เอง
ใช่ค่ะ
อะไรนะยังมีเยอะเลยแต่
กินอะไรวันนี้
นี่นะคะสั่งนมสดเย็น
เมนูยอดฮิตครับ
และอันนี้น่ารักมากค่ะทุกคนมันคือชีสทาร์ตนะคะ เราจะมาลองทานกัน
โอเคครับ
คุยกันทั้งคืน แมวฉันถามว่าเธอนั้นไปอยู่ไหน ปกติต้องเจอกันอยู่ทุกวันซีรีส์ที่ดูทิ้งไว้ ตอนที่ค้างเมื่อวันก่อน รอให้เธอมาดูพร้อมกัน แล้วเธอละเคยเหงาใจบ้างไหม
ซีฟู้ดที่กรุงเทพไม่ โดนเท่าไหร่
ไม่มีฉันแล้วเธอก็
งั้นเอาเป็นแบบว่าน้องส่ง
วันนี้สั่งเป็น director ครับผม
ส่งน้ำงี้ไหมเราเดี๋ยวจะเป็นแทนเดียว
ให้พี่แฮนเดียวตรงนี้ไว้ให้เลยไหมล่ะ
เนี่ยเออพอพอแบบว่า
จะดีถ้าเธออยู่ตรงนี้ ก็คงจะดีถ้าเรานั้นได้เจอ ทุกวันแค่มีเธออยู่กับฉันคุยกันทั้งคืน
โอเคครับก็ถ่ายเสร็จแล้วนะเพลงแมวฉันถามนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่าย
ค่ะ
MV ต่อนะครับชื่อเพลงยังจำไม่เคยลืมเลือนนะครับของ
ต่อไป
Kanisorn นะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณร้าน Beeb Nom มากๆนะครับ
ค่ะเนี่ยนะคะสปอนเซอร์ของเรานะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ก็ใครแวะมานะคะที่ชลบุรีนะคะ ก็แวะมาที่ร้าน Beeb Nom นะคะ เอิ ม
search search ง่ายมากนะครับ B E B N O M นะครับ
Beeb Nom homemade นะฮะ
<laughs> ชื่อชื่อชื่อ Beeb Nom นี่มันมันมาจากไหนอะ
ไม่บีบนมอย่างเดียว ใช่
เมื่อก่อนอยากทำ product อ่าคล้ายๆอ่าเมนูนมพาสเจอร์ไรซ์แล้วก็บีบทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ใช่ครับเป็น product เป็นซองอะครับผม
โปรโปรเจกต์ไม่เกิดค่ะมาเกิดเป็นคาเฟ่ก่อน
เป็นเกิดเป็นคาเฟ่ขนมแทนนี่ฮะ
เนี่ยนะคะ
ขนมทางร้านทุกตัวทำเองหมดเลยนะครับเป็น homemade ทุกตัวเลยใช่ครับถ้าอยากลองมาทานขนมที่แบบแปลกใหม่
แวะมาที่ ใช่
ยินดีต้อนรับนะครับ
อยู่สัตหีบนะคะบางเสร่ค่ะ
ใช่ครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพบกับบทเพลง
ยังจำไม่เคยลืมเลือน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ จากที่ร้าน Beeb Nom นะคะ ตอนนี้นะคะสมาชิกของเราก็มีอยู่สี่คนนะคะ ในรถนะคะ ซึ่งเรากำลังรีบขับรถนะคะ เพื่อที่จะไปให้ทันพระอาทิตย์อย่าเพิ่งตกนะคะ เพราะว่าเราจะไปถ่าย MV เพลงสุดท้ายของพี่แจมนะคะชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ
ขอเพลงหนะครับเพลง
ยังไม่เคยลืมเลือน
คอยเตือนตัวเองเอาไว้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็ไปเจอกันที่หาดเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
หาดบางเสร่นะครับผม
หาดปักเสน่ห์ค่ะ
อย่างนี้ มีแค่ฉันคนเดียวที่คิดถึงเธอ และเป็นอย่างนี้ อยู่ตรงนี้ ไม่มี เธอไม่ไหว
หนูอัดไว้เต็มเลย
จริงเหรอ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ชายหาดแล้วนะคะทุกคน
กินส้มตำอยู่
<laughs>
เดี๋ยวมาละ
พี่ๆนะคะกำลังขนของอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายกันข้างล่างนะคะบาย
ถ่ายรอยตีนนี่มันถ่าย เอาเออ ถอดก่อนใส่วะ เออ พี่โจคนอื่นเขามองหาดแจมบอกมอง
นี่นะครับ แสงหมดพอดีครับ
แจมแจมเดิน มามาเนี่ยเท้ามาเดิน เดินเดินไปเรื่อยๆหันหลัง เดินครับเดินไปเรื่อยเหยียบพื้นนิดเดียว เออเอางี้เอางี้ เดี๋ยวนับสามสองเปิด
วุ่นใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับ แสงจะหมด เป็นไงบ้างครับ
โดดแค่ครับ
เปียกครับ
<laughs> ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วนะครับกำลังเก็บภาพ
แบบนั้น สาม มองมองมาทางนู้นได้ไหมแบบทำมาเหมือนเล่นกีตาร์เออมองมา
ระหว่างรอโอเคครับ ถ่ายเสร็จแล้วแจมฝากเพลงหน่อย ฝากเพลง
ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ไม่ใช่ครับวันนี้เราอยู่กันที่หาดบางเสร่มาถ่ายเราถ่ายแล้วนะ
<laughs> MV MV
MV โอเคตอนนี้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับสภาพก็ เปียก รอติดตามกันด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ที่ไม่มี เธอไม่ไหว ต้องสูญต้องเสียเท่าไร กับคำว่ารักที่ฉันให้ไป
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการมาถ่ายทำ MV นะคะ ทั้งเพลงนะคะ แมวฉันถามนะคะ แล้วก็ยังจำไม่เคยลืมเลือน ก็ยังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามนะคะ แล้วก็รอชมผลงานของพวกเรานะคะ BNCRecords นะคะ รออีกไม่กี่วันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเผยแพร่วิดีโอนะคะให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อยู่ตรงนี้ที่ไม่มี เธอไม่ไหว ต้องสูญต้องเสียเท่าไร กับคำว่ารักที่ฉันให้ไป วันนี้ มีแค่ น้ำตา